สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ออยจะมาลงวิธีการติดดอกไม้ใส่กับขันหมากเบ็งนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงอานิสงส์ของการถวายขันหมากเบ็งบูชาด้วยนะคะทุกคนค่ะ โดยข้อมูลนี้ทุกคนสามารถสืบค้นได้ตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ต่อไปนี้ออยจะกล่าวถึงอานิสงส์ของการถวายหมากเบ็งบูชานะคะ อานิสงส์ของการถวายหมากเบ็งบูชา คำว่าหมากเบ็งหมายถึงเครื่องเซ่นต่างๆ ที่ใช้ในพิธียกครู หรือไหว้ครู บูชาเทพเจ้าที่สูงสุด ประกอบด้วยดอกไม้ หมากพลู เป็นต้น แต่เดิมประเพณีนี้เป็นของพราหมณ์อินเดีย เมื่อไทยเรารับเอาวัฒนธรรมต่างๆ ที่ปนมากับพระพุทธศาสนา ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ ณ ราชคฤห์ ทรงปรารภกับพระเจ้าพิมพิสาร ผู้ทรงถวายหมากเบ็งบูชา โดยเป็นใจความว่า ในสมัยหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารได้ทรงตกแต่งดอกไม้ของหอมและขันหมากเบ็ง มีข้าวพันก้อน ด้วยความประณีต เสด็จไปถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เมื่อถวายเสร็จแล้ว พระองค์ได้กราบทูลถามถึงอานิสงส์ของการถวายหมากเบ็งบูชาว่ามีประการใด พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร การบูชาด้วยหมากเบ็งนั้น มีอานิสงส์เป็นลำดับชั้นตามขั้นหมากเบ็งคือ เมื่อสิ้นชีวิตไปแล้ว จะไปอุบัติในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช เมื่อเคลื่อนจากสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชแล้ว ก็ไปอุบัติขึ้นในชั้นดุสิต เมื่อเคลื่อนจากชั้นดุสิตไปแล้ว จะไปอุบัติขึ้นในชั้นยามา เมื่อเคลื่อนจากชั้นยามาแล้ว จะไปอุบัติในชั้นนิมมานรดี เมื่อเคลื่อนจากชั้นนิมมานรดีแล้ว จะไปอุบัติขึ้นในชั้นปรนิมมิตวสวัตดี จนถึงชั้นกามาวจรภพเป็นที่สุด เสวยทิพยสมบัติอยู่ในเทวโลกนาน 9 ล้านปี มีนางเทพธิดาแวดล้อมเป็นบริวาร มีวิมานอันงดงามวิจิตร และเมื่อเกิดในแดนมนุษย์ จะมีรูปร่างสิริโฉมงดงามยิ่งนัก ด้วยประการฉะนี้ หากว่ารู้เช่นนี้แล้ว ทุกคนคะ ไปตัดใบตองมาทำขันหมากเบ็งกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ